สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการแก้ไขปัญหา แบบว่า คีย์บอร์ดไม่มีครับ คีย์บอร์ดไม่ขึ้น คีย์บอร์ดมีปัญหาอะไรอย่างนี้ วิธีแก้ก็ง่ายๆครับ แต่อย่า กด ลัดนะครับ วิดีโอเดี๋ยวจะไม่เข้าใจ เดี๋ยวเดี๋ยว ขั้นแรกก็ ให้เรา เปิดอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ สมมติว่ามาตรงนี้แล้วก็ ข้อมูลมือถือครับ สำหรับใครที่ไม่มีเน็ตก็สามารถแชร์ hotspot Wi-Fi ของเพื่อนได้ฮะ ให้เราทำการ กดที่ Wi-Fi เลยครับ แล้วก็เชื่อมต่อ แต่อันนี้สมมตินะครับ คนที่ไม่มีเน็ต ให้เราทำการเชื่อมต่อ สมมติว่าเพื่อนมี Wi-Fi ที่ใส่รหัสก็เอาออกก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเรากดเข้าไปเราต้องใส่รหัส ใส่รหัสก็ต้องเป็น ใส่เลข แต่ถ้ามีรหัสเราก็กดเชื่อมต่อได้เลย สมมติว่าเราเชื่อมต่อได้แล้ว ตึ๊บ เราเชื่อมต่อแล้วนะ สมมติว่าเรามีเน็ต อ่ะ ให้เราทำการเข้าที่ Play Store ครับ แล้วก็กดที่ค้นหา แล้วก็กด อืม แล้วก็กดที่ตรงไมค์นี่ครับ แล้วเราก็พูด พูดว่าคีย์บอร์ดนะ อ๋อ คีย์บอร์ด แป๊บนึง แป๊บนึง ยังไม่เชื่อมต่อเครือข่าย โอเค โอเค ผมรู้แล้วครับ ผมต้องปิดไมค์ตัวนี้ก่อน ให้เราพูดกดตัวนี้นะครับ แล้วพูดว่าคีย์บอร์ด แต่ผมต้องปิดไมค์ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวผมปิดไมค์ก่อน เดี๋ยวผมจะค่อยพูดได้ โอเคครับ นี่ก็เข้ามาแล้วฮะ เราจะเลือกใช้ตัวไหนก็แล้วแต่ครับ ส่วนมากเขาจะใช้ตัวนี้นะฮะ Gboard เนี่ยครับ เป็นของ Google แต่ก็แล้วแต่เพื่อนครับ จะใช้ตัวไหน มีตัวหนึ่งก็ใช้ดีครับ Go Keyboard เนี่ยครับ Go Keyboard หรือ Go ไม่รู้อะ ตัวนี้ก็ใช้ดีครับ ผมก็ใช้ สมมติว่าผมติดตั้งแล้วนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมติดตั้งตัวนี้ให้ดู รอแป๊บนึงครับ จริงๆเรากดตรงรูปไมค์แล้วก็บอกว่าคีย์บอร์ดครับ ถ้าบอกว่าแป้นพิมพ์มัน ผมเคยกดแล้ว มันไม่ค่อยได้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ รอติดตั้งเสร็จก่อน แต่เอาโอเคเสร็จแล้วครับ เราก็กดเปิดเลยครับ แล้วก็ แล้วก็เข้ามาเปิดใช้งานการตั้งค่า แล้วก็กดตรงที่เราใช้ตัวไหนฮะ เราจะใช้ G Keyboard นะครับ ของ Google ตึ๊ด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 โอเค เปิดใช้งาน โอเค แล้วก็ใช้ G Keyboard นะฮะ อันที่เราติดตั้งมาใหม่ แต่ถ้าเพื่อนเพื่อนติดตั้งตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นนะฮะ โอเค โอเค แล้วก็สมมติมาขึ้นมา นี่ครับ นี่ครับ นี่แหละฮะ G Keyboard แล้วก็ใช้งานได้ปกติ ถ้าเพื่อนจะใช้ตัวไหนก็ทำนะครับ แต่ถ้ามีปัญหาก็คอมเมนต์มาได้ครับ โอเค สำหรับวันนี้ถ้าผิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยครับ มีแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ สำหรับชมในวันนี้ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม